โอ้ยดอกนี้ครับจ้าแหไม่เปิด โอ้โหดูดู ดูดู ดูว่ามีดีดไหม อุ้ยโอ้ยเข้ามาดูเพื่อนเข้ามาดู โอ้ย โอ้ยโอ้โหดู ดู โอ้ย โอ้ ไม่ธรรมดาจ้าดอกนี้ผมบอกแล้วโอ้โหดูครับสุดยอดดูดูดู
อืม
โอ้โหเบสไม่ขึ้นครับผมโอ
อื้ ม
ย โอ้ยเห็นชัดไหม ตามผมมาตามมาดูในเรือ โอ้ย ในเรือนี้ติด20แล้วครับผม โอ้ย โอ้ยไม่ธรรมดาดูดูกันชัดๆดูตัวเพื่อน เพื่อนดูตัว โอ้ย ตัวไม่เล็กโอ้ยแทงแล้วแทงแล้ว โอ้ย ไม่ได้โม้20บายบายแล้วครับตอนนี้ จะทำลายสถิติ17โลแล้วครับ โอ้โหดังแกลดังแกล โอ้โห ตัวเติบเติบ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขโอ้โหดู โอ้ย เต็มเพลาเต็มเพลาโอ้โหดังแกล โอ้โห อะไรกันครับจ้า ไซส์ขนาดสวยครับ ไม่มีตัวไหนที่ทะลุแหได้เลยวันนี้ที่เพลาครับผมตากล้องดูที่เพลา ดูที่เพลา โอ้ย ลงดังเกลเลยครับตากล้อง โอ้โหดู โอ้โหโอ้ยบัต
อืมดอกเดียวนะครับ
รตั้งพักหนึ่งแล้วครับตอนนี้โอ้โหตามกุ้งอยู่ครับ ตามอยู่พักหนึ่งแล้ว
เหมือที่นั่งนะครับ
โอ้โหเหมือที่นั่งแล้วครับตอนนี้ 20อยู่หลังครับผมดอกนี้
อืม เหมือที่นั่งนะครับ
รู้เรื่อง